อันรอว่ะ แล้วก็ ค่ะ มีกุ้งกระเทียมแล้วก็มีอะไรเติมอีกไหมคะ อันนี้ราดข้าว ลาบเนื้อ นะลาบเนื้อหนึ่งถุงกุ้งกระเทียมสองตัวนะคะ นี้
สาม
ห้าสิบบาทพี่เปิ้ล ขอข้าวสิบบาท ห้าสิบค่ะ ห้าสิบ มีลูกชิ้นปลาหนึ่งที่ อันนี้สองอย่างนะคะนะคะ กี่โมง
สองถุงค่ะแล้วก็ไข่ลูกเขยหกฟอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผัดปลาดุกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
ค่ะ กุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ
อ๋อกุ้งเหรอคะ
ค่ะเป็นได้ไหมคะ
ได้
เพราะปูจะผัดถั่วอย่างเดียว
อ๋อเธอเอาปูเหรอปะแล้วก็เอาปูเพิ่มอีกหนึ่ง
นะคะ ปู ค่ะได้ค่ะ น้ำปลาปลาแผ่นแผ่นหนึ่ง แล้วก็กุ้งเอ่อกุ้ง กุ้งกะหรี่หนึ่งถุง นะคะผัดปูหนึ่งที่
ค่ะ
ค่ะ แบบ ขอข้าวถ้วยหนึ่ง อันนี้สองชิ้นแปดสิบบาท แล้วก็พริกขิงที่หนึ่ง นะ พริกขิงที่หนึ่งปลาสองชิ้นแปดสิบเจ้านี้ นะ อันนี้อะไรคะ ค่ะกุ้งตัวหนึ่ง แล้วก็กะเพราเนื้อใช่ไหมคะ ค่ะได้ค่ะ กุ้ง ปลาแปดสิบ กะเพรา
ปลาไหนปลานี่ขอ
อ่านะกะเพรา อันนี้ร้อยสาม
อันนี้ย่า
แกงจืดสองใช่ไหม
แกงจืดสองแกงจืดเท่าไหร่ย่า
ห้าสิบปลาร้าหกสิบ
โอเค โอเคได้เก็บตังค์ก็ถูก
จ้ะ
ลาบอ่ะ
ลาบห้าสิบพอ ลาบห้าสิบพอ มีค่ะมี ปลาทูบางทีเขาเอามาตัวมันไม่ค่อยไอ้นี่ ถ้าใหญ่ไปแล้วมันขายไม่ได้บางทีมา สามตัว หกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไหวอ่ะค่ากะทิค่าอะไรมันกว่าเข้าไป แค่ห้าสิบสี่สิบมั่ง ดุเพราะว่ากะทิเราใช้กะทิมันเปลืองเรื่องกะทิ ลาบเนื้อหนึ่งผัดปลา ผัดปลาผัด ค่ะ เออค่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงทีแล้วล่ะ ได้ กุ้งสอง แล้วก็ไก่ซอสที่ของน้าบังกุ้งอย่างเดียว ของน้าผู้
ร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้แม่ค้าคิดค่ากล่องไปแล้วนะ
ขอห้าบาทนะคะรบกวนนะคะ อันนี้ครบที่
ขิงวันนี้มีกุ้ง
พริกขิงที่หนึ่งแล้วก็ สายบัวที่หนึ่ง ขอพริกขิงที่หนึ่งอ้าวเมื่อกี้จิ๋มเห็นยืนยืนจะถามอ้าวแล้วเดินไปเลย ใช่ไหมมายืนตั้งนานแล้วอ่ะ จะถามละ สายบัวอร่อยนะสายบัวกับพริกขิงของพี่เจ้านี้มา มีอะไร
มีแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ
จ้ะ แล้วก็
สายบัวถุงนึง
ค่ะ หวานเนื้อสายบัวหนึ่ง
หอยลาย
แล้วก็หอยลาย
ปลาหวาน
ปลาหวานวันนี้ถึงขอสี่ห้านะ
ค่ะ
อืมวันนี้มา นั่นไปเลย เขียวหวานเนื้อ หอยลายสายบัว นะคะ เดี๋ยวหวานปลาหวาน สายบัวอย่างเดียวของคุณป้า ลาบเนื้อแกงเนื้อ ลาบเนื้อแกงเนื้อ ปลาร้าค่ะปลาร้าปลาช่อน ลาบเนื้อแกงเนื้อ ใส่ใส่ ถุง ค่ะผัดพริกขิงผัดสตอผัดหอยลาย
ผัดพริกขิงด้วย
สตอสี่ร้อยห้าสิบเลยสตอนะตอนเนี้ย ค่ะ
ขึ้นไปหาที่ร้าน จากร้านด้วยเหรอ
ไม่เอา ค่ะนี่แหละ อันนี้ขอถั่ว นะ ขอถั่ว นะคะราดข้าว เดี๋ยวเอาเต้าหู้ใส่ถุง ขอบคุณค่ะ อันนี้
หอยลายใครคะ
ครบ นั่นแหละพริกขิงสตอหอยลายถุงแกงไก่สองถุงปลาขิงสองถุง
แล้วก็ไก่ผัดซอสหนึ่ง
ค่ะ
ต้มจืดมะกะหล่ำปีหนึ่ง
ไก่ซอสค่ะได้ค่ะ เหรอเออ อันนี้นะ
ใส่ไปเถอะ โฟมจะไปลื่นหก
อันนี้ ปลาขิง
ผมสั่งตรงนี้ป่ะป้า
ได้ค่ะ
สั่งตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
ไม่รู้ต้องไปเข้าตรงไหนกันแน่
เข้าตรงนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์ข้างบน
อ๋อ
แกงไก่แกงไก่สอง ไก่ซอสสองต้มจืดหนึ่ง
ผัดปลาสอง
ผัดปลาสอง
ไอ้ไหลบัวที่ดู
อันนี้ไก่จะเยอะเลยนะ
ไหลบัวนี่เท่าไหร่อ่ะครับป้า
ห้าสิบค่ะ
ไม่เน้นไก่เน้นหน่อไม้
เหลืออ้าวถึงก็ใส่ไปให้เยอะเลยเพราะถึงนั้นน่ะมันแค่สามอันจะได้เกินอันนี้เรื่องของเรื่อง
ไม่เน้นไก่เน้นหน่อไม้
เรื่องของเรื่อง
อันนี้ปลาปลาหมึกเท่าไหร่อ่ะป้า
นั่นล่ะปลาหมึกหกสิบบาท ตัวละหกสิบบาท อันนี้นะ ใส่แค่แล้วนะ อ่ะ โอเค ได้
ผมเห็นมีเรื่อยเลย ผมก็ดูบ่อย
อะไรนะ
พี่รบกวนมายืนด้านหลังไปค่ะมายืนตรงนี้
อันนี้ สามตัว ได้ได้ ปลาหมึกไข่เค็มนะ ไก่ไก่ ไก่น้ำแดงห้าสิบ
ชุดนี้ร้อยหนึ่ง ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วข้าวยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้าปานคิด ให้น้าปานคิด
กุ้งนี่ไม่มีลงเลยใช่ไหม
โอ้โห ขายแปดสิบเจ็ดสิบห้านะถ้าใหญ่หน่อยอะขออีกห้าบาทนะนั่นไงล่ะปลาหมึกยังต้องขอเลยปลาหมึกสองร้อยเจ็ดสิบอ่ะแล้วก็นับต้องนับตัวไปไม่รอด
อันนี้มีกุ้งตัวหนึ่ง
แค่ นะพี่ ขอข้าวถ้วยหนึ่ง
อันนี้ของใครอ่ะ
ข้าวถ้วยเออ คุณค่ะ ขอโทษเจ อันนี้ แล้วก็